LMIofThailand โดยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน EP นี้ขอเสนออาชีพมาแรง ปี 2568 นักคณิตศาสตร์ประกันภัย Actuary เป็นบุคคลที่นำคณิตศาสตร์และสถิติมาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์และประมาณการการเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนในอนาคตได้ใกล้เคียงความเป็นจริง เช่น การเกิดการเจ็บป่วย การเกิดอุบัติเหตุ การว่างงาน โดยนำผลที่ได้จากการวิเคราะห์มาใช้ประกอบกับความรู้ด้านบริหารและการเงิน เพื่อให้บริษัทประกันภัยสามารถดำเนินกิจการได้อย่างราบรื่นมั่นคง รวมทั้งให้ความคุ้มครองแก่ผู้เอาประกัน หรือผู้รับประโยชน์พร้อมทั้งพัฒนาผลิตกรมธรรม์แบบใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมอยู่เสมอ มหาวิทยาลัยที่เปิดสอน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาการประกันภัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สาขาวิชาสถิติธุรกิจและการประกันภัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณข้อมูลจาก
ติดตามเราได้ที่